POCO F7 Pro มาพร้อมสเปคที่จัดเต็มสุดๆ มาพร้อม หน้าจอ จอใหญ่เต็มตา 6.67 นิ้วความคมชัดระดับ 2K ภาพสวยคมชัดสุดๆ แถมสีสันก็สดใสด้วยจอ AMOLED Refresh Rate 120 Hz เลื่อนเลื่อนทัดๆลื่นปรืดปรืดเลยครับพี่จะดูหนังเล่นเกมก็ฟิน แถมยังสว่างมากๆ สู้แสงแดดได้สบายๆ มี Gorilla Glass 7i ปกป้องอีกชั้นด้วยนะ หัวใจหลัก CPU เศร้าใช้ชิปตัวแรง Snapdragon 8 Gen 3 เล่นเกมหนักๆ หรือทำงานหลายอย่างพร้อมกันก็สบายหายห่วงเร็วแรงไม่มีสะดุดแน่นอนครับ หน่วยความจำ RAM Storage เศร้าให้แรมมา 12 GB จะเปิดแอปเยอะแค่ไหนก็ยังลื่นไหลส่วนความจุ ภายในก็มีให้เลือก 256 GB หรือ 512 GB เก็บรูปเก็บวิดีโอ หรือลงเกมโปรดได้จุใจไปเลยครับ กล้องหลัง กล้องหลักความละเอียด 50 MP ถ่ายรูปสวยคมชัด เก็บรายละเอียดได้ดีเยี่ยมมีระบบกันสั่น OIS ช่วยให้ภาพไม่เบลอกล้อง Ultra Wide 8 MP ก็เก็บภาพมุมกว้างได้ดีเลยครับ จะถ่ายวิดีโอก็ได้สูงสุดถึง